รินเดเระจัง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่รินนะคะจะมาสร้างซิมนักแคสเกมสาวชื่อดังค่ะ แต่ว่าไม่ใช่พี่รินนะ เพราะว่าพี่รินก็เคยสร้างตัวเองไปแล้วนะคะ ในภาค City Living เนาะ ให้ทายว่ากำลังจะสร้างใคร ติ๊กตอก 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 ทายถูกกันไหมเอ่ย สร้างพี่แป้ง z bingz นะคะ จริงๆ หลายๆคนเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าอยากให้พี่รินเนี่ยสร้างนักแคสเกมสาวนะคะ ก็เดี๋ยวขอสร้างพี่แป้งนะคะ เป็นคนแรกเลยเนาะมาเริ่มกันที่หน้าล้นๆแบบนี้เลยนะคะ โครงหน้าเนี่ยก็ปรับไปแล้วนิดนึงเนาะ เดี๋ยวอาจจะต้องมีปรับเพิ่มนะคะ ส่วนสีผิวของแป้งเนี่ยเขาก็จะมีผิวสีขาวนะคะ อาหมวยอาหมวยขาวๆ อ่า ขอเลือกเป็นระดับนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดเมคอัพให้กันก่อนนะคะ จะได้แบบดูแบบหน้ามีมิติขึ้น ก็กรีดอายไลเนอร์นะคะ แบบนี้ แป้งเขาจะชอบกรีดอายไลเนอร์อยู่แล้วเนาะอืม แล้วก็แก้มนะคะ แก้มก็ขอเป็นสีชมพูนะคะ หวานแหวว แบบนี้น่ารัก สีลิปสติกนะคะ ก็จะต้องเป็นสีปากธรรมชาติค่ะ สวย สีส้มพีชนะคะ เพ้นใบหน้าก็จะเลือกเป็นแบบนี้นะคะ ให้หน้าแบบดูมีมิตินิดนึง เห็นไหมเท่านี้เนี่ยก็สวยแล้วนะคะ แต่ว่าแป้งเนี่ยเขาจะมีไฝนะคะมีรูปนึงเนี่ยแป้งเขาวาดเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่รินก็จะเลือกอ่ารูปหัวใจนะ ของแป้งเขาเป็นสีดำนะ แต่ว่าหาโหลดมาได้สีแบบนี้จริงๆนะคะ คิ้วของแป้งเนี่ยเขาจะอ่ามีคิ้วนิดนึง เดี๋ยวขอเลือกคิ้วก่อน อืม เป็นคิ้วตกแบบนี้ก็จะเป็นทรงเกาหลีนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ แบบนี้น่าจะสวยนะ โอเคอยู่ ต่อไปไปกันที่ทรงผมเลยค่ะ เดี๋ยวขอเลือกแบบเนื้อหาปรับแต่งนะคะ ทรงผมที่เล็งๆไว้เนี่ยก็มีทรงนี้สีน้ำตาลนะคะ ก็จะไม่ได้แบบออกไปสีดำเลยทีเดียวจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ทรงนี้ค่ะ เป็นไงเข้ากันไหม นี่ ยิ้มหวาน เราเคยเห็นพี่แป้งเขาถักเปียกันหรือยังคะ ถ้าอยากเห็นก็ดูทรงนี้เลยค่ะ น่ารักมากๆเลยอะ แล้วก็ทรงนี้ก็สวยนะคะ อืม ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าให้เลย แล้วก็ผมทรงนี้ค่ะ แต่ว่าจะไม่มีสีน้ำตาลเข้มนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลแบบอ่อนไปเลย สุดท้ายก็เป็นทรงนี้ค่ะที่เล็งไว้ พี่รินคิดว่าชอบทรงนี้มากที่สุดแล้ว เพราะว่า เอ่อ แป้งเขาก็ชอบทำผมแบบนี้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวขอปรับคิ้วนิดนึงนะคะ โอเค อยากให้แบบว่าคิ้วตรงๆนิดนึง เอ่อ ส่วนฟันนะคะ แป้งเขาเคยจัดฟันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่จัดแล้วนะ อืม ก็จะเลือกแบบจัดฟันหรือว่าไม่จัดดีคะ แบบไหนน่ารักกว่ากันน่ะ ก็น่ารักทั้งคู่นะเนี่ย โอเค แบบไม่จัดแล้วกัน ต่อไปเราไปเลือกเสื้อผ้ากันต่อเลยนะคะ แต่พี่รินจะให้พี่แป้งนะคะ ใส่ชุดสไตล์เกาหลีเนาะ เรามาดูชุดทั้งตัวนะคะ ที่พี่รินโหลดมาเพิ่มนะคะ เป็นสไตล์แบบเกาหลีเลยนะคะ อันนี้ก็มีเสื้อแจ็คเก็ตอยู่ข้างนอกนะ ข้างในก็ใส่เป็นแบบเดรสนะคะ สวยงามเลย สีไหนเข้ากันเนี่ย ก็จะให้ดูหลายๆสีนะคะ ว้าว โอ้ ชุดนี้ดูแบบน่ารักเลยทีเดียว มีสีอะไรบ้าง ต่อไปก็ชุดแบบนี้นะคะ ว้าว ดูแบบมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็สีอื่นๆค่ะ แบบดาวสวยนะเมื่อกี้ อุ๊ย แบบแมว แบบแมวสวยจังเลย ชอบจังเลยอ่ะ แบบนี้ก็จะเป็นเดรสสั้นนะคะ แต่ว่าจะมีหลายสีมากๆเลยค่ะ โอ้โห ดูวันนี้คงจะไม่หมดนะเนี่ย สีเยอะมากๆเลย แล้วก็แบบนี้ค่ะ เฮ้ย สวยอ่ะ แขนยาวกับกระโปรงสั้น มีนกฮูก มีอะไรด้วย เกาหลีมากๆเลยอ่ะ เลือกเป็นชุดนี้แล้วกันนะคะ ดูสวยแล้วก็ดูเกาหลีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบเต็มตัวเลย หันรอบตัวเลยค่ะ อันนี้แอบแบบเลือกสีพื้นหลังผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> พื้นหลังพาสเทลมาก ถ้าใส่หมวกนี้เนี่ยก็เพิ่มความน่ารักโคเรียขึ้นไปอีกนะคะ แป้งเขาจะมีหมวกแบบนี้ด้วย แต่ว่าจะเป็นสีแดงเคยเห็นอยู่ อุ๊ย จริงๆพวก สีผิวหรือ skin เนี่ยก็จะมีให้ปรับอีกนะคะ นี่ก็จะเป็นออกโทนแบบเหลืองมากไปอ่ะ เพราะว่าแป้งเขาผิวแบบผิวขาวใสมากกว่าเนาะ อันนี้ก็ตัดไปนะคะ หรือว่าจะดูแบบนี้แบบนี้สไตล์โคเรียมากๆเลยนะ ดูหน้าแบบโคเรียจ๋าเลยแหละ ต่างจากเดิมไหม อืม อันนี้รู้สึกว่าจะมีมิติที่ตานิดนึงนะคะ ต่อไปมาที่ชุดทางการกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอแบบเมคอัพนิดนึงนะคะ พวกแบบตาหรือว่าอายไลเนอร์อะไรแบบนี้เนาะ สีชมพู ดูวิ้งวิ้งนะคะ เป็นประกายวิ้งวิ้ง ชมพูเข้มไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะดูแบบเข้มไป สีทองนะคะ สีส้มพีช ชมพูแบบนี้ก็ ก็สวยนะ เอ่อ สีลิปสติกนะคะ หวานหยาดเยิ้มมาก คิดว่าแบบนี้ไม่น่าจะเข้ากัน แล้วแบบนี้นะคะ สีชมพู อืม ทำไมไม่ยิ้มเลย หรือว่าปกติก็จะเป็นแบบ ชมพูแบบแบบไหนดีเอ่ย แบบนี้นะคะ สวยหวาน โอเค โห เป็นชุดแต่งงานเลยนะคะ จริงๆเป็นชุดทางการ แต่ว่าก็ใส่แบบ เป็นชุดแต่งงานเลยก็ได้ เดี๋ยวเลือกเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองเข้ามากๆเลย เหมือนเจ้าหญิงเบลเลยอะ แบบนี้แล้วกันเนาะ ต่อไปเป็นชุดออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ชุดนอนค่ะ ชุดงานปาร์ตี้นะคะ สุดท้ายก็ชุดว่ายน้ำนะคะ เปลี่ยนเป็นทรงผมถักเปียเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเลือกปณิธานให้กับพี่แป้งกันนะคะ ก็จะต้องเลือกอ่าปณิธานเทพคอมพิวเตอร์นะคะ ซิมคนนี้อยากที่จะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่เล่นเกมยันสร้างอาชีพเหมาะกับอันนี้มากๆเลยนะคะ นิสัยเนี่ยแน่นอนค่ะว่านักแคสเกมนะคะ หรือยูทูบเบอร์เนี่ยจะต้องมีนิสัยสร้างสรรค์นะคะ
Huh.
ต่อไปจะเลือกให้แบบชอบเข้าสังคมนะคะ
Wadu.
วู้ <laughs> อันสุดท้ายเลือกเป็นรักงานศิลป์นะคะ อื
Bajelja.
ม ชอบแบบงานศิลปะจวบเลย ท่าเดินนะคะ
Uh-huh.
เลือกไว้เป็นท่าเดินแบบสวยๆค่ะ
Oh.
แล้วก็เสียงนะคะ เลือกเป็นเสียงนุ่มนวล เดี๋ยวขอฟังเสียงชัดๆ
Ulak Barbahoy. Onea, Lorray. <laughs> Yasinej Naborf. Benuza Kaned. Zarkini and a Fuis.
ขอเป็นเลือกเสียงไพเราะแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับพี่แป้ง z bingz นะคะ เป็นยังไงบ้างชอบกันไหมเอ่ย คิดว่าเหมือนไหม หรือว่าไม่เหมือนตรงไหนก็ติชมกันได้นะคะ ส่วนตัวซิมพี่แป้งเนี่ย พี่รินจะนำเข้าไปเล่นในภาค City Living นะคะ จะได้มาเป็นเพื่อนบ้านกัน ยังไงก็ขอฝากติดตามภาค City Living ด้วยนะคะ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับพี่รินนะคะ ที่เป็นนักแคสเกมสาว ซึ่งตอนนี้ก็มีแฟนหรือแต่งงานแล้วกับโอป้านะคะ มีความมโนแรงนะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆนะคะที่เป็นนักแคสเกมด้วยกันเนี่ย ก็จะมีพี่แป้งนะคะ แล้วก็จะมีคนอื่นๆตามมาค่ะ ถ้าอยากให้สร้างใครอีกเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิรินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์